เจ้าที่ช่วยลูกช้างด้วย ตั้งแต่ปีนี้มาเรายังไม่มีงานใหม่เลยท่าน ถ้ายังเป็นอย่างนี้อยู่ ปีหน้าข้าได้ถวายหมูปิ้งแน่ๆ รบกวนช่วยดลบันดาลใจ ให้ลูกค้าใหม่เข้าด้วยเถอะ ลูกช้างสัญญาจะถวายชุดใหญ่ไฟกระพริบเลย สาธุ
ข้ากินจนพุงกางไขมันพอกตับหมดแล้ว พอเหอะ
ใครอ่ะ
เจ้าที่ เอ็งใจเย็นๆ ให้ข้าช่วยก็ได้ แต่อาจจะยังนะ
ตามเทรนซะด้วย
ถ้าอยากจะปังไวๆไปปรึกษาไอ้หนุ่มนุ่น
สวัสดีครับเฮีย
ใครอีกอะ
Konica Minolta ครับ
ขายของเลยหนุ่ม
อยากให้โรงพิมพ์เฮียปังต้องใช้ solution ที่ใช่ครับเฮีย งาน Pack Print ปีนี้บูธ Konica Minolta นำเคล็ดลับความปังมาไว้ที่งานแบบจัดเต็มทั้งกองทัพแท่นพิมพ์ดิจิตอลพิมพ์งานสีสดใสแบบ RGB ที่มาพร้อมระบบตรวจสอบคุณภาพสีแบบอัตโนมัติ ช่วยเฮียลดต้นทุน ลดเวลากำไรเห็นเห็นครับเฮีย และพิเศษเอาใจสายมู
หยุด อย่าเพิ่งไปบอกเขาหมด แวะมาเจอเองที่บูธ Konica Minolta ปัง ชัวร์ต้องไป